บรรยากาศสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหลังขึ้นปีใหม่ในรอบหลายวันมานี้ ต้องบอกว่าถ้าไม่นับประเด็นเรื่องการปรากฏตัวของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์และทีมงานของเขาที่แคริงตันและโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เหลือก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาอยู่สักหน่อย ส่วนหนึ่งก็เพราะการไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันเลยแม้แต่เกมเดียว ตั้งแต่เกมล่าสุดคือเมื่อวันสิ้นปีทำให้ความเป็นไปของแมนยูไนเต็ดดูจะมี point หลักอยู่ไม่กี่เรื่องบนหน้าสื่อให้แฟนบอลได้ตามกัน และบรรยากาศเช่นนี้ก็ต้องบอกว่าแฟนผีต้องเริ่มทำตัวให้คุ้นเคยนะครับ เนื่องจากถ้านับโปรแกรมแข่งขันที่เหลือกันจริงๆ จะเหลือเกมแข่งขันไม่ถี่เหมือนอย่างซีซั่นก่อนที่คั่ว4รายการนานถึงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ที่ทำให้ซีซั่นก่อนแฟนบอลปีศาจแดงท่านใดที่สมัครแพ็กเกจรับชมทีมเอาไว้ เรียกว่าเสียเงินคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแท้จริงครับส่วนซีซั่นนี้ก็อย่างที่ทราบกัน การตกรอบลีกคัพและแชมเปี้ยนส์ลีก โดยที่รายการหลัง ตกรอบแบบเป็นบ๊วยของกลุ่ม หมดสิทธิ์ไปต่อในถ้วยรอง ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกมาอยู่ในบรรยากาศของการไม่มีเกมแข่งถี่ๆอย่างแต่ก่อนอีกแล้วในเวลานี้ แน่นอนว่าในแง่บวกการที่เรื่องราวมาดำเนินไปแบบนี้ ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเอริกเทนฮากและลูกทีม จะได้มีเวลาในการปรับความเข้าใจสิ่งต่างๆ เป็นการภายในกันมากพอ ยิ่งการได้กลุ่มทุนอินีออสเข้ามากุมบังเหียนภาคส่วนพัฒนาฟุตบอลใหม่ๆแบบนี้ ที่ต้องจัดการอะไรให้เข้าที่เข้าทางด้วย อย่างน้อยก็สามารถมองเป็นแง่ดีได้นั่นแหละครับ ประเด็นที่เกี่ยวกับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ยังคงมีให้ตามกันเหมือนเช่นเคย โดยรอบวันที่ผ่านมาก็มีความคิดเห็นน่าสนใจจากเบนจาคอบหนึ่งในนักข่าวต่างประเทศที่อยู่ในระดับแถวหน้าของวงการที่ออกมาให้ความเห็นต่อแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการเข้ามาของกลุ่มทุนอินีออสอย่างแรกเลยผมคิดว่าตลาดเดือนมกราคมนี้ยังไม่น่าจะมีความคึกคักอะไร จากการขยับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เห็นมากเท่าไหร่ จริงๆมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอนถ้าหากเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เข้ามาตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ 2023 แต่ความรู้สึกลึกๆของผมก็คืออยากให้จับตาดูตลาดซัมเมอร์ 2024 ที่เราอาจจะได้เห็นความทะเยอทะยานที่แท้จริงของพวกเขา ผ่านการเคลื่อนไหวในตลาดรอบนั้น มันจะชัดเจนขึ้นแน่นอนว่าทิศทางหลังการเข้ามาของพวกเขาจะพาสโมสรไปเป็นแบบไหน เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนบอลปีศาจแดงที่ยืนอยู่บนหลักเหตุและผลมากพอ ก็ย่อมจะต้องเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าการมาของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์มันไม่ได้หมายความว่าเขาและทีมงานจะสามารถพลิกแผ่นฟ้าได้โดยฝ่ามือแบบทันทีทันใด แต่อย่างน้อยๆก็ทำอะไรที่พอให้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ขึ้นมาบ้าง ขอให้ทำอะไรแล้วแฟนบอลรู้สึกได้ถึงสัญญาณเชิงบวกไว้ก่อน อันนี้ก็เชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงก็น่าจะพอใจในขั้นต้นกันแล้ว ยกตัวอย่างเช่น รายงานที่แมนเชสเตอร์นิวทำเอาไว้ ที่เนื้อหาบอกว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์มีแนวคิดบรรเจิดเรื่องจะดึงอดีตตำนานนักเตะปีศาจแดง2คน มาร่วมเป็นทีมงานบริหารสโมสร ซึ่ง 2 ชื่อที่ว่ามานั้นมี impact ต่อสิ่งต่างๆในทุกด้านแน่นอน ถ้าหากว่าพวกเขาทำได้ จริงๆนั่นก็คือชื่อของเดวิดเบคแคมและเอริกคันโตนาเนื้อหาจากที่สื่อต่างประเทศเขียนไว้บอกว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์และกลุ่มทุนอินเนออสของเขาเคยมีการพูดคุยกับทั้งหนุ่มเบคและกองโต้มาบ้างแล้ว อีกทั้งยังพร้อมจะเสนอบทบาทการทำงานที่สำคัญในโครงสร้างใหม่ที่เขาจะนำมาติดตั้งให้กับปีศาจแดงอีกด้วย เนื้อข่าวดังกล่าวยังระบุว่าต้องไม่ลืมสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตัวเขาเองก็ย่อมตระหนักดีว่าการจะสั่งสมพละกำลังอำนาจให้กับกลุ่มก้อนของตนเองที่จะเข้ามารับงานบริหารครั้งนี้ มันก็ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการดึงตำนานหมายเลข 7 ที่แฟนบอลปีศาจแดงไม่ใช่แค่รักแต่เทิดทูนสูงมากๆ2คนนี้เข้ามามีบทบาทในทีมบริหารของพวกเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกล่วงหน้าว่ามันเป็นแค่แนวคิดตั้งต้นที่สื่อรายงานออกมาเท่านั้นนะครับต้องชั่งน้ำหนักความเป็นไปได้กันอีกทีหนึ่งด้วยขณะที่ประเด็นอนาคตบนเก้าอี้กุนซือของเอริกเทนฮากหลังการเข้ามาของอินีออสก็ยังไม่จบง่ายเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งประเด็นเพิ่มเติมในส่วนที่ว่าภายใต้การทำงานของเอริกเทนฮากในรอบ2ตลาดใหญ่2รอบหลังมานี้กลุ่มคนที่มีบทบาทสูงมากในแต่ละดีลที่จัดการนำเข้ามาก็คือบริษัทคีวอร์ดที่เป็นตัวแทนของเอริกเทนฮากอีกทอดหนึ่งโดยเฉพาะหนึ่งในหลายดีลก็คือลาสมุสฮอยลุนที่ย้ายมาจากอตาลันตาประเด็นสำคัญก็อย่างที่เราเคยแจกแจงไปนะครับว่าหากเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ตั้งคนมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาไม่ว่าจะชื่อพอลมิเชลหรือแดนแอชเวิร์ธสิ่งที่พวกเขาเหล่านี้เก่งและขึ้นชื่อก็คือการสรรหาบุคลากรภาคส่วนฟุตบอลเข้ามาซึ่งนี่คือจุดตัดในการทำงานที่ชัดเจนระหว่างเอริกเทนฮากกับแนวทางที่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ถนัดแต่ทีนี้ก็ต้องขยายความเพิ่มเติมนะครับคำว่าจุดตัดในการทำงานระหว่างสองฝ่ายไม่ได้แปลความว่าเป็นความขัดแย้งหากแต่คือเรื่องของ routine ความคุ้นชินความปกติในการทำงานที่แต่ละฝ่ายมีเป็นของตัวเองที่นำไปสู่การที่พวกเขาทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะคนที่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นำเข้ามากับฝั่งของเอริกเทนฮากจะต้องแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างซึ่งกันและกันไว้เพื่อค้นหาแนวทางการทำงานที่จะดำเนินร่วมไปด้วยกันทีนี้แมนเชสเตอร์นิ่งนิวคาดการไปล่วงหน้าว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่เอริกเทนฮากจะยอมโอนอ่อนยอมอ่อนข้อในเรื่องการเป็นเสียงสุดท้ายเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับการสรรหาบุคลากรเข้ามาในบทความข่าวไม่ได้ชี้คำตอบว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ 100% หากแต่ยกเอาสิ่งที่ตัวของเอริกเทนฮากเคยพูดเอาไว้เมื่อราว2ปีก่อนที่เขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อดัตช์บ้านเกิดเอาไว้เนื้อหาก็คือข้อกำหนดกฎเกณฑ์ในการทำงานที่เป็นเหมือนปรัชญาเฉพาะตัวของเขาเองที่ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางยอมโอนอ่อนเด็ดขาดซึ่งนั่นก็คืออำนาจในการเลือกว่าจะเอาหรือไม่เอาบุคลากรในส่วนนักฟุตบอลของทีมฉะนั้นหากมองในแง่ดีไว้ก่อนโดยระบบบริหารองค์กรที่ต่างฝ่ายต่างก็เป็นผู้ใหญ่กันมากพอเชื่อว่าสุดท้ายก็คงหาทางออกที่เหมาะสมร่วมกันได้ต่อทั้งสองฝ่ายสำหรับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ความท้าทายยิ่งใหญ่อย่างแรกสุดที่เขาต้องเผชิญนั่นก็คือการแก้ปัญหาข้อผิดพลาดในการลงตลาดซื้อขายผู้เล่นของทีมในรอบหลายหน้าต่างหลังซึ่งตรงนี้ข้อมูลที่สื่อเขียนไว้ระบุว่ากลุ่มอินีออสมีประสบการณ์มากมายในธุรกิจบวกกับความรู้ด้านกีฬาและความสำเร็จของพวกเขาในสาขาอื่นๆจุดนี้เป็นความหวังว่าพวกเขาจะสามารถแสวงหาบางอย่างให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายนักเตะให้มีความแตกต่างไปจากเดิมได้บ้างเนื้อหาจากบทความในแมนเชสเตอร์นิวชี้ว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้เร็วที่สุดเวลาทีมลงตลาดนักเตะนั่นก็คือกระบวนการติดต่อสรรหาเจรจาที่มักด้อยประสิทธิภาพพาให้เสียเปรียบทีมอื่นที่เป็นคู่ค้ากันมาโดยตลอดนอกจากนั้นก็คือเรื่องของการวางกลยุทธ์การทำงานให้ต่อเนื่องสอดคล้องกันระหว่างตลาดหนึ่งไปสู่อีกรอบตลาดหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มักทำไปแบบไม่สอดรับแผนงานจนเกิดเป็นการต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละตลาดไปโดยเมื่อปี 2022 เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำงานในตลาดนักเตะของปีศาจแดงเอาไว้ว่าหลายดีลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นดีลเม็ดเงินจำนวนมหาศาลแต่ 80% ของสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือความผิดพลาดที่ทำให้ปัญหาหมักหมมเหมือนดินพอกหางหมูโดยเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ได้พูดว่ามี2วิธีจะแก้ปัญหา1คือความเข้มงวดและการทำการบ้านให้ดีต้องรู้จักที่จะเด็ดขาดมากพอในการเดินออกมาจากดีลเมื่อดีลนั้นๆเริ่มไม่มีความสมเหตุสมผลในเรื่องราคาอีกต่อไป ผมมีบทเรียนจากโลกแห่งการลงทุนในความเป็นจริงง่ายๆก็คือยิ่งคุณมีทางเลือกในข้อตกลงมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งทำข้อตกลงทางธุรกิจที่ดีมากขึ้นเท่านั้นในทางการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศมองว่าเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์รวมถึงทีมงานของเขาเป็นผู้มีประสบการณ์ทางธุรกิจที่กลมกลืนเข้ากับบริบททางกีฬาเนื่องจากพวกเขาเองก็มีทีมกีฬาในการดูแลอยู่ไม่น้อยนะครับซึ่งจุดนี้ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มที่ปีศาจแดงจะดีขึ้นอย่างน้อยในแง่ของการบริหารที่มีความเป็นปกติจริงๆตามวิถีวงการฟุตบอลน่าจะดีกว่ายุคสมัย10 ปีที่ผ่านมานั่นเองครับขณะเดียวกันในบทความน่าสนใจจากเดลิติกยืนยันว่าความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆจะยังไม่เกิดขึ้นแน่นอนในตลาดเดือนมกราคมนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเซอร์เดฟเบลฟอร์ดก็ได้เข้ามาเริ่มจัดแจงวางระบบงานที่เขาตั้งใจเอาไว้บ้างแล้วในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแม้ในทางการซื้อหุ้น 25% ยังเหลือกระบวนการที่เป็นขั้นตอนของการตรวจสอบคุณสมบัติจากทางพรีเมียร์ลีกรออยู่แต่พวกเขาก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาติดขัดอะไรแต่ขณะเดียวกันบทความยังชี้ให้เห็นอีกจุดที่น่าสนใจเล็กๆที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปกับช่วงเวลาที่เซอร์จิมกับเซอร์เดฟมาเยือนฐานบัญชาการของพวกเขานั่นคือการอ้างว่ามีบุคลากรบางส่วนที่ยังไม่ชัวร์กับขอบเขตอำนาจการนำของกลุ่มทุนอินเนออสว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนและจะกระทบกับหน้าที่การงานในส่วนของพวกเขาอย่างไรบ้างแต่ถ้าว่าผู้เขียนเลือกจะใช้คำว่าเป็นความกังวลใจที่มาจากกลุ่มก้อนบุคลากรที่เชื่อว่าอยู่เบื้องหลังการบ่อนทำลายอำนาจของเอริกเทนฮากและจอห์นเมอร์เทอร์เสียมากกว่าพร้อมยกตัวอย่างว่าตอนที่ริชาร์ดอาร์โนยังอยู่นั้นเขาเป็นเพียงไม่กี่คนที่ถือเป็นตัวตั้งตัวตีกล้ายืนหยัดคัดง้างกับความคิดเห็นที่ดูไม่ถูกต้องจากฝั่งของตระกูลเกรเซอร์และทำให้มีบางส่วนที่เป็นประเภททำงานแบบเลียแข้งเลียขาเจ้านายเลือกจะยืนตรงข้ามและเพิกเฉยต่อบางความคิดเห็นของเขาที่เป็นไปในรูปแบบที่ดีกว่าบทความที่เขียนโดยแอนดี้มิเทนยังอ้างอิงด้วยว่ามีผู้คนจำนวนหนึ่งที่รวมถึงในแวดวงข่าวสารซึ่งพยายามจะทำให้ story ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในความวุ่นวายตลอดเวลาเพราะมันสามารถเป็นประเด็นขายต่อสาธารณะได้ดีซึ่งในส่วนนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าภายในสโมสรเองก็ไม่มีเอกภาพมากพอในระดับบุคลากรเนื่องจากหลายๆข่าวที่เรามักได้ยินกันมันก็มักจะมีการกำกับอยู่ตลอดว่าแหล่งข่าวในห้องแต่งตัวหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นแหล่งข่าววงในสโมสรที่ไม่เผยชื่อแอนดี้มิเทนยกตัวอย่างมีเอเย่นระดับชั้นนำคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลแบบไม่เปิดเผยชื่อระบุว่าเอริกเทนฮากมีการประเมินคุณสมบัติสำคัญที่จะต้องมีหากเล่นในพรีเมียร์ลีกของผู้เล่นที่ผิดพลาดเอเย่นคนดังกล่าวไม่ปฏิเสธว่าในด้านการโค้ชเอริกเทนฮากไม่ได้ทำอะไรย่ำแย่มากมายจนถึงขั้นวิกฤตขนาดนั้นแต่ถ้าเขามีผู้อำนวยการกีฬาที่มีประสบการณ์เคียงข้างเขาเหมือนเช่นสมัยที่เขามีมาร์คโอเวอร์มาที่อาแจกมันจะคลายภาระงานให้กับตัวเขาอย่างมากในเรื่องการสรรหานักเตะเหมือนเช่นที่เป๊ป กวาร์ดิโอลามีซิกิเบกิลิสไตน์ตรงจุดนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะสามารถนำไปวิเคราะห์เข้ากับทิศทางของบทความจากแมนเชสเตอร์นิวได้อีกท่อนหนึ่งที่พูดเรื่องว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์กับเอริกเทนฮากจะ balance อำนาจนำในสัดส่วนของการตัดสินใจเรื่องการลงตลาดนักเตะกันอย่างไรให้ดีที่สุดบางทีอาจต้องเริ่มจากการให้ใจระหว่างกันทั้งสองฝ่ายก่อนอะไรประมาณนี้แหละครับแต่เบื้องต้นสิ่งที่บทความของเอ็ดดี้มิเทนว่าไว้ก็คือเอริกเทนฮากต้องโฟกัสที่การทำงานในครึ่งหลังของฤดูกาลที่เหลืออีก5เดือนนี้ให้ดีๆก่อนเนื่องจากถ้าสุดท้ายแล้วผู้เล่นตัวหลักที่เจ็บๆไปทยอยกลับมาแล้วยังไม่สามารถพลิกฟอร์มพลิกผลงานของทีมได้ตัวผู้เขียนก็รู้สึกว่าบางทีอายุงานของเทนฮากในตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงอาจไม่ยาวพอจะได้ไปต่อในฤดูกาลต่อไปเหมือนกันนั่นเองรอบวันที่ผ่านมายังมีข่าวดีในส่วนของอเลฮันโด กานาโชเจ้าหนูอาร์เจนไตน์ที่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมของสโมสรปีศาจแดงจากผลงานยิงได้2ประตูกับ2แอสซิสต์ตลอดทั้งเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และยังทำให้กานาโชบนวัย 19 ปีจารึกชื่อว่าคว้ารางวัลนี้ติดต่อกันเป็นครั้งแรกด้วย หลังจากก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งได้รางวัลเดียวกันมาเมื่อเดือนพฤศจิกายน ที่เหลือที่น่าสนใจก็จะมีติโมแวร์เนอร์ที่ตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงตั้งแต่ตลาดเปิด แต่กลายว่าเมื่อวานนี้หลายสื่อรายงานคล้ายกันว่าท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังจะแปลงกายเป็นเสือปืนไวที่เร่งเดินดีลนี้ไปเกือบจะสมบูรณ์ 100% แล้ว ซึ่งเอาเข้าจริงถ้ามองตามความเป็นไปได้ มันก็ไม่น่าประหลาดใจ เนื่องจากโดยมากของชื่อผู้เล่นที่มีข่าวกับปีศาจแดงในหน้าสื่อนั้น มันมีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับที่เป็นความสนใจจริงจังจากสโมสร เพราะโดยมากเป็นสื่อที่พยายามหยิบจับประเด็นมาผูกโยงเสียมากกว่า ด้านเคสซานโชกับดอร์ทมุนด์แม้ยังไม่เสร็จสิ้น แต่ยังไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผไปจากดอร์ทมุนด์ค่อนข้างแน่ โดยรอบวันมานี้มีบางสื่อระบุว่าตัวเลขการเช่ายืมที่ดอร์ทมุนด์ต้องจ่ายให้กับปีศาจแดง ตลอดสัญญาเช่า 5 เดือนนี้ก็คือ 3.5 ล้านยูโรเท่านั้น ส่วนมันจะจบแบบไหนก็ยังต้องตามดูกันต่อไปครับ